นี่เขาก็นะครับมาถึงบ้านลูกค้าแล้วพี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้เอามา2คันนะครับเด้อ มื้อนี้นะครับ L5018 นะครับ ตัวนี้นะครับมาติด2คันครับ LC708 นะครับผมครับกำลังมา ถึงฮอดเช้านะครับประมาณ 6:30 นะครับผม ตอนนี้นะครับ อันนี้เอามา2คันนะครับแล้วเราก็จะไปติดอีกหม่องนึงครับกับบ่ไกลกันปานใดนะครับ2คันนะครับเด้อมื้อนี้ นี่ครับก่อนติดตั้งนะครับ นี่ L5018 นะครับ นี่ถอดแล้วมันรุ่นใหม่เด้อจอน ถอดออก ถอดแต่งมาใหม่เรื่อยๆพี่น้องเด้อ นี่นะครับ ก่อนติดตั้งไทยพี่น้องเขาเบิ่งนะครับ ก็ที่ไปคันที่2เป็น LC708 นะครับ ไปอยู่หนองสองห้องไง ไปติดหนองสองห้อง ขอนแก่น
ใช้น้องสองห้อง
ครับ มาติดไอ้มหาสารคามก่อนแล้วก็ไปหนองสองห้อง ครับบ่ไกลกันบันไดดอก นะครับผม ลุยภาคอีสานตลอดนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ ได้เครื่องคันนะพี่น้องนะครับตอนนี้ครับเดี๋ยวที่พักกินข้าวก่อนนะครับพอดีเพิ่นเฮ็ดข้าวเสร็จนะครับ ไปกินต้มไก่นะครับ นี่มีต้มไก่ด้วยต้มไก่ไม้แม่น่า เจ้าภาพ ไอ้ มาเด้อกินข้าวนำกัน นี่ครับต้มไก่เป็นไดจอนมื้อนี้หมานบ่หมานแต่เช้าวะ เป็นไดคือบ่ โอ้ย นี่ต่อสดไปให้พี่น้องเขาเบิ่งดูตัวไหนอัน ลูกค้า
ใกล้บ้านเลย
ตัวไหนลูกค้าอันคนต่อไปเบิ่งนั่นนี่เป็นตาแซ่บบ่
ห่อน
นี่ครับ
จะไปเป่า
หน่วยมันเย็นแล้ว ลุงคินเราดีดอยู่แล้วมากินสิกินไหมนี่
กิน
ฮะ เออพ่นนั้นเบิดรถ <laughs> ประกอบนั้นแล้วค่อยมากิน
บ่กินนี่บ่ก็กิน
ลุงคินเราบ่กินเด้
แม่น
บ่กินข้าวเช้าเด้อ
แม่น
เอา ลุงคินบ่กินข้าวเช้าอีเลีย
ไม่
เอา <laughs> ไปเนื้อนอดอยู่ในรังอะไรไปขันล้อหมูรถ นั่นแหละ เนี่ยหมูเขาเจ้าเพิ่นได้กินต้มไก่ครับ บ่ได้ต้องเบรกก่อนนะพี่น้องเด้อ
นี่บ่นะ
ครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องเพื่อผู้
ครับ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนี่แหละลูกค้าเพิ่นต้มไก่กินนะครับ เสร็จนี้ก็สิไปติด47แรงต่อนะครับเด้ออยู่พุ่นละแถวๆหนองสองห้องเด้อครับเด้อ นี่แหละ ก็ได้เมนูเนี่ยครับต้มไก่ ต้มไก่ต้มไก่แม่ครับหลังจากนะครับที่กินข้าวกินน้ำเฮ็ดก็เฮ็ดต่อไปอีกสักพักหนึงก็เรียบร้อยนะครับเป็น L5018 เด้อพี่น้องเด้อ สวยมากนะครับคันนี้ครับทรงสวยมากนะครับพี่น้องเบิ่งเอารถ ครับเดี๋ยวลองระบบน้ำมันก่อนนะพี่น้องเด้อ นี่นะครับ อันนี้เป็น L50 แล้วก็ที่ไปอำเภอ หนองสองห้องต่อเลยนะครับจังหวัดขอนแก่นนะพี่น้องเด้อทรงสวยนะครับ ยกกระบอกเบิ่งดูเบา อย่าวางใส่มือกันเด้อ <laughs> เอายกกระบอกเบิ้ง หลังคาบ่หลังคาบ่ เอาขึ้นเบิ้ง ผ่านฉลุยฉลุยเฉียด6 ล้อเบิดเบิดนะครับ6 ล้อเบิดเบิด เอาเยกเอาละนะครับตำนี้ก็พอแล้วนะครับ สวยแล้วนะครับหนีผ่าเขียวได้สบายแล้วบัดนี้ นี่ครับ กายกสูงครับเพราะตามก็5 เมตรดอกพี่น้องเด้อ นะครับ ตัวนี้นะครับกะค้ำเหมือนเดิมนะครับทุกอย่าง นี่ครับสวยงามนะครับ นี่ นะครับหลายอย่างนะพี่น้องเด้อ ครับตัวนี้นะครับรองแหวนให้เรียบร้อยนะครับเด้อตัวนี้ นะครับรองแหวนรองอะไรเรียบร้อยนะครับ โอเคไป โอเคกับปิดฝา ขันเพิ่มไป เวลามันใส่งานเอาขันเพิ่มอีกถึงสินะลองใบดันดูมันแข็งบ่ ต้องลองใบดันพร้อมเอาลง ถ้ามันต้องนิ่มมือ โอเคขัน นั่นแหละลองใบดันพร้อมนะครับสวยงามนะครับเด้อ นะครับ ระดับพอดีครับสูงพอดีเลยนะพี่น้องเด้อ นี่คือหนีผ่าเขียวได้สบายนะครับ พูดนะครับสูงก็เฮี้ยนอีกครับพี่น้อง นะครับ ใบดันก็ยังใส่ได้เลยครับเด้อ ตัวนี้นะครับเดินสายสวยงามนะครับผมเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ติดตั้งฮอดหน้าบ้านนะครับไม่ต้องห่วง นะครับตัวนี้เขาก็เฮ็ดให้เรียบร้อยนะครับพวกคอนโทรลนะครับเด้อตัวนี้นะครับ นะครับ สติ๊กเกอร์นะครับ นี่ครับ สวยงาม ที่ละคำตั้มให้หรือว่าลูกค้าท่านใดบ่อยากคำตั้ม อยากเอากระจังออกก็ได้นะครับแล้วแต่ขึ้นแต่ลูกค้านะครับเพราะว่า ลูกค้าเพิ่นนะครับให้คำตั้มกันเนี่ยครับ ตามคำตั้มไปเลยนะครับผม นี่แหละ สวยงามนะครับ ตัวนี้หัวอัดจระบีเขานะครับกะ แต่งให้ใหม่นะครับเด้อหัวอัดจระบีแต่งให้ใหม่เบิดใส่กระบอกไม้นะครับ ซึ่งเขาซื้อกระบอกมาบ่มีหัวอัดจระบีนะครับเขาก็เอามาอัดให้ใหม่เบิดนะครับนี่ นะครับอันนี้ก็หนานะครับนี่เขาอันนี้ก็มาใส่ไอ้บูทให้ใหม่แล้วก็ใส่หัวอัดให้พร้อมนะครับตัวนี้ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ สวยงามนะครับ ยกเหลือๆอยู่แล้วนะพี่น้องเด้อเป็นเหล็กล้างน้ำนะครับตัวนี้เป็นเหล็กล้างน้ำ คือเชื่อมจนวานะครับนี่เหล็กล้างน้ำนะครับ เป็นเหล็กล้างน้ำทั้งคันเลยนะครับ มีหูตัวนี้เขาก็ใส่ให้นะครับจอนเสร็จแล้วที่นี่ บ่แน่น เอาไหม นะครับ สวยงามนะครับ ทางนี้เขากะนะครับเช่นเคยนะครับเด้อเสริมให้พี่น้องหรือว่าให้ FC เฮานะครับเพราะว่า FC เฮาหลายนะครับเด้อ ใน FC ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ FC เครื่องยกมันอเนกประสงค์นะครับ นี่ ทั่วประเทศไทยเลยครับหูจับ ขึ้นรถเฮากับมีให้นะครับ ตัวนี้นะครับสวยงามนะครับ คือเหล็กแข็งๆนะครับพี่น้องเด้อเนี่ยเหล็กแข็งๆไปเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เนี่ยบัดทีนี้เฮาก็สิไปคันที่2ต่อเลยนะครับ อยู่ที่นะครับ ขอนแก่นอำเภอไอ้ อิหยังอ่ะ หนองสองห้องนะครับเด้อเป็น47แรงนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามเบิ่งอีกคันหนึ่งนะครับเรื่องของมื้อนี้นะครับ ผม มื้อนี้ก็เป็นวันที่นะครับ วันที่9แล้วบ่พี่น้องวันที่9นะครับตุลาคมนะครับเด้อเดี๋ยวบ่บอกวันที่แล้วสิบ่รู้ว่าเฮาติดตั้งนะครับ ไปฮอดไสมื้อใดนะครับมื้อนี้มันเป็นวันที่9นะพี่น้องเนาะถ้าบ่ลืมนะครับเดี๋ยวเบิ่งเวลา วันที่9ตุลานะครับ2564นะครับเด้อมื้อนี้นะครับ นี่แหละแล้วจะได้บอกเวลาพี่น้องพร้อมว่าเฮาติดตั้งมื้อใดพร้อมนะครับ เพราะว่าบางครั้งอาจารย์ว่าพี่น้องว่าเฮาเอาคลิปเก่าๆมาลงนะครับ คือติดตั้ง เวลาผมเฮ็ดเสร็จผมก็สิลงในเพจเฮาให้เบิ่งเลยนะครับ ทั้งรูปและภาพเคลื่อนไหวพร้อมนะครับ แต่ว่า มันบ่มีให้ลองนะครับ เพราะว่าเพิ่นลูกค้าเพิ่นติดเพิ่นก็จังไปถอนมันนะครับ แต่ว่าตอนนี้เฮาบ่ ได้ลองตอนถอนมันนะครับ เพราะว่าจังไดมันก็ได้อยู่แล้วครับพี่น้องนะครับเด้อไปต่อกันเลยนะครับที่2ต่อนะครับเด้อ นะครับ อันนี้ก็เป็น LC 708นะครับเด้อแบบแยกระบบนะครับ สวยงามนะครับพี่น้อง นะครับ เฮาก็ติดทดลองนะครับเด้อตัวนี้บ่ได้เชื่อมตัวรถจากจุดนะครับ ดามทุกจุดนะครับ ตัวนี้ นะครับ LC 708แบบแยกระบบนะครับ สวยงามครับโอ้อย่างดีเลยดังอ่ะ นะครับ เอาผ้ามาเช็ดรถให้เราเนี่ยเดิน ผ้า เอาออกไปข้างนอกเจาะตัวเอาออกไปข้างนอกเลย เอาออกไปข้างนอก เอาผานหลังขึ้น เอาดักไว้ตัว นั่นแหละ ค่อยๆมานะครับเดี๋ยวเราไปทดลองนะครับ LC 708แบบแยกระบบกระบอกไม้คอนโทรลไม้เหล็กรางน้ำประกบ นะครับติดสติ๊กเกอร์แบบสวยงามนะครับ ครับ กระเป๋าออกมาข้างนอกแล้วพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับ เมื่อเช้ากันติด นะครับ5018นะครับเหมือน ช่วงบ่ายมาเขาก็ติด นะครับ LC 708แบบแยกระบบนะครับตัวนี้เอามายกนะครับ โอเคนะครับ ปลายก็สามารถยืดออกไปอีกได้ครับเด้อนี่อันนี้เลยรถ10 ล้ออยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับ ใบดันเอาใบดันให้พี่น้องเขาเบิ่งน้ำนะครับนี่ครับ ใบดุงใบดันนะครับเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับพี่น้องเด้อเพียงแค่ว่าเอามาเติมระบบให้คือ ระบบ ยกหัวมันอเนกประสงค์นะครับกับมีกระบอกไม้ control ไม้นะครับตัวนี้นะครับชุดแยกระบบนะครับเด้อ ตัวนี้นะครับยกได้สูงไม่ต่ำกว่า5 เมตรนะครับเบิ่งเอารถนะครับ ซึ่งนะครับสูงก็10 ล้อนะครับเด้อตัวนี้นะครับ เนี่ยใบดันนะครับเซ็ตกระโปรงรถให้เราเนี่ยห้อยเชื่อมห้อยอย่างตัวนี้ก็ยกนะครับนิ่มๆนะครับกระบอกมันสินิ่มกว่าของตัวรถนะครับเด้อตัวนี้นะครับนี่ สวยงามนะครับ control ไม้กระบอกไม้เบิดแหละครับพี่น้องเอา เดินสายให้สวยงามนะครับพี่น้องดึงแบบง่ายๆเลยนะครับตัวนี้ก็ดึงแบบ อัดหัวอัดจระบีก็คือเก่าครับ8 จุดแล้วก็ตัวนี้เขาก็นะครับ ปากนกแก้วเขาก็ ทาจระบีจักน้อยนะครับผมทาจระบีแล้วก็อัดหัวจระบีเสร็จแล้วนะครับตัวนี้ก็ดึงง่ายนะครับได้ดึงปลดแบบสบายๆเลยนะครับตัวนี้ก็เป็น control นะครับ นี่พอเสร็จแล้วเขาก็ดึงปลดตั้มเลยนะครับตัวนี้นะครับส่วนหูกระจกเขาก็นะครับเอามาให้เหมือนเดิมทุกอย่าง คือเก่าเบิดทุกอย่างนะครับพี่น้องนี่แค่ว่าเขามาเติมเครื่องยกมันให้นะครับเติมกระบอกไม้ control ไม้เบิดเลยนะครับ ใบดันเขาก็ยังคงที่นะครับนี่ตัวนี้ นะครับนิ่มๆไปเลยครับเหมือนเดิม ตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับ รีวิวพี่น้องเขาเบิ้งนะครับ ตัวนี้เขาก็เชื่อมเหล็กนะครับบนล่างให้แล้วก็ตัวนี้นะครับเขาดามให้ทุกจุดตรงมุมนะครับด้วยตัวนี้เขาที่ดามให้นะครับเป็นเหล็กฉากดามให้เบิดทุกจุดนะครับ ตัวนี้นะครับติดสะท้อนแสงนะครับให้พร้อมนะครับ ล็อกด้วยน็อต3 ตัวนะครับ6 ขุนนะครับผม นะครับเดี๋ยวก็มีตัวล็อกสายดึงนะครับเด้อสายดึงดำแล้วก็เป็นตัวเจ็บสายไปในอัตโนมัติเลยนะครับผม เป็นตัวเจ็บสายมีตัวหูดึงออกนะครับ เป็นตัวดึง เวลาเขาที่อยากปลดเขาก็มีหูดึงลอกออกให้พร้อมนะครับตัวนี้นะครับถอดได้ทุกชิ้นนะครับตัวนี้ พี่น้องถอดได้ทุกชิ้นนะครับ เขาก็ค้ำให้อย่างดีนะครับด้วยตัวนี้เปิดกระโปรงได้ปกตินะครับทุกอย่างปกติเบิดนะครับตัวนี้ นะครับติดตั้งฮอดหน้าบ้านนะครับด้วยตัวนี้ลูกค้านะครับบ่ต้องเอารถมานะครับ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะครับอยากเอารถมาก็ได้นะครับ แต่ส่วนมากนะครับลูกค้าให้ผมมาติดตั้งให้อยู่หน้าบ้านนะครับเพราะว่ารวดเร็วทันใจนะครับแล้วก็ประหยัดนะครับเงินค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ไปพร้อมนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็เดี๋ยว ถือไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับผมสิกลับโคราชนะครับแล้วก็สิไปพ้อกันอยู่ใกล้ๆบ้านนะครับเด้อ นะครับขั้นต่อไปนะครับขั้นต่อไปสิเป็น L3 ไอฮะ45แรงนะครับแถวๆบ้านนะครับออกจาก45ก็สิไปพุ่นต่อเลยนะครับหนองคายต่อเลยนะครับพี่น้องเด้อ นะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนนะผมสวัสดีครับ